ที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งต่อไปขณะนี้เท่าที่ทราบสังเกตดูเนี่ยเกิดการ เดินขบวนต่อต้านการกระทำของรัฐบาลทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการตั้ง
ค่ะ
หลักเผชิญหน้ากันยืดเยื้อ ความพยายามของนานาชาติในขณะนี้ก็คืออย่างเช่นตุรกีบอกว่าต้องมีการประชุมคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติโดยเร็วที่สุด เพื่อที่จะพิจารณาเรื่องนี้ ทางฝ่าย EU ทางฝ่ายอังกฤษทางฝ่ายสหรัฐอเมริกาก็เรียกร้องให้ ยุติใช้ความรุนแรง แต่ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ โลกตะวันตกอยู่เหมือนกันว่าตอนที่ทางทหาร นายพลชาวทหาร ชื่ออาซีซี
ค่ะ
ขึ้นมายึดอำนาจเมื่อวันที่3เดือนกรกฎาคมเนี่ย เสียง วิพากษ์วิจารณ์เสียงประณามจากตะวันตกเนี่ยค่อนข้างจะเงียบ เพราะฉะนั้นมันจึงทำให้ฝ่าย มุสลิมบราเธอร์ฮูด ซึ่งผู้นำของเขาโมรซีถูกปลดจากอำนาจไปเนี่ยมีความรู้สึก ค่อนข้างจะโกรธแค้น แล้วก็พร้อมที่จะเผชิญหน้า
ค่ะ จาก
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ก็คือตรงนี้ครับคือ การเผชิญหน้าระหว่างสองฝ่าย
ค่ะ
ครับ
ตลอด2ปีก็ได้เห็นความตึงเครียดอย่างมากที่เกิดขึ้นในประเทศอียิปต์นะคะโดยเฉพาะเหตุการณ์ครั้งล่าสุดจนถึงขณะนี้คนเสียชีวิตไปแล้วไม่ต่ำกว่า525คน
อาจจะสูงกว่านั้นครับ
จุดยืนของ ใช่ค่ะอาจจะสูงกว่านั้นด้วยจุดยืนของสหรัฐจากนี้ไปทางคุณสุรินทร์ประเมินว่าจะต้องแสดงท่าทียังไงคะเพราะว่าด้วยความที่อียิปต์สนิทสนมกับสหรัฐเป็นพิเศษก็ดูเหมือนจะโดดเดี่ยวตนเองจากกลุ่มประเทศอาหรับหรือว่าตะวันออกกลางด้วยใช่ไหมคะ
ครับสหรัฐอเมริกาเองก็ มีท่าทีที่ไม่ชัดเจนมาตลอด ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์เรื่องนี้ คล้ายๆกับฝรั่งเศส เมื่อสมัยที่มีการ เคลื่อนไหวของกลุ่มอนุรักษ์นิยมมุสลิมในประเทศอัลจีเรีย พอเขาได้รับการเลือกตั้งมาอย่างถูกต้องตามกระบวนการการเลือกตั้งเนี่ย ก็รีรอไม่ยอมรับเขาและถึงที่สุดก็มีการเผชิญหน้ากัน ผมคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ย ที่โลกตะวันตกหรือทั่วโลกควรจะทำเนี่ยก็คือให้การสนับสนุนกระบวนการประชาธิปไตย มันอาจจะเกินเลยไปบ้างมันอาจจะ กระทบกระทั่งกันบ้างแต่ผมคิดว่าเขาต้องเรียนรู้จากบทเรียนของเขาเอง การปฏิวัติรัฐประหารมันไม่ใช่ทางแก้จริงๆมันจะนำไปสู่เงื่อนไขที่จะสร้างความตึงเครียดสร้างความรุนแรงยิ่งขึ้นในอนาคตขณะนี้สหรัฐอเมริกาก็ ที่เหลือเพราะต้องการที่จะมี อำนาจมีอิทธิพลเหนือรัฐบาลอียิปต์ต่อไป ช่องทางหนึ่งก็คือการให้ความช่วยเหลือทางด้านการทหาร การฝึกการแลกเปลี่ยนการให้ คำแนะนำเรื่องยุทโธปกรณ์เรื่องยุทธศาสตร์ ปีหนึ่งพันกว่าล้าน US ดอลลาร์เฉพาะเรื่องนี้โดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นถ้าเรียกการกระทำที่เกิดเมื่อวันที่3คือการรัฐประหารเนี่ยตามกฎหมายสหรัฐเนี่ยต้องยุติการช่วยเหลือ
ค่ะ
สิ่งที่สหรัฐเป็นห่วงขณะนี้ก็คือถ้าหากยุติการช่วยเหลือเนี่ยก็จะไม่มีช่องทางที่จะ ไป มี อิทธิพลหรือชี้นำเหตุการณ์ในอียิปต์ได้ผมก็เลยพยายามประคองตัวอยู่ขณะนี้ผมคิดว่า กำลังวิเคราะห์สถานการณ์ให้ละเอียดให้ชัดเจนแล้ว
ค่ะ
กำหนดท่าทีของตนเองแต่ทั่วโลกขณะนี้ก็ค่อนข้างจะ ไม่รอคือเสียง ประณามเสียงคัดค้านการกระทำที่เกิดขึ้น ความเห็นอกเห็นใจต่อ ประชาชนเสียงข้างมากที่ต้องการที่จะเดินไปในทิศทางที่เขา เลือกเดินก็คือเมื่อชนะการเลือกตั้งมาเขาก็อยากจะเดินหน้าต่อ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็น่าเป็นห่วงฮะสถานการณ์น่าเป็นห่วง
ค่ะเอาละค่ะขอบพระคุณมากค่ะคุณสุรินทร์คะ เป็นเสียงจากคุณสุรินทร์พิสุวรรณนะคะอดีตเลขาธิการอาเซียนในฐานะที่เป็นนักการทูตที่มีประสบการณ์ทำงานมาแล้วนะคะเพื่อที่จะอ่านเกมการเดินหน้าเรื่องความสัมพันธ์ทางการทูตระดับระหว่างประเทศและการที่นักการทูตแต่ละประเทศกำลังที่จะเข้าไปเพื่อที่จะคลี่คลายสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นที่ประเทศอียิปต์ค่ะ คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้ทางลูกค้าของบริษัทเชฟโรเลตรุ่นครูซกว่า 70 รายได้ร้องเรียนต่อสื่อมวลชนถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณภาพรถโดยเฉพาะระบบเกียร์ที่ผ่านมาก็มีบางกลุ่มพยายามที่จะเจรจาเดินหน้าด้วยตนเองนะคะพูดคุยกับฝ่ายบริหารของบริษัทเชฟโรเลตแต่ก็มีบางกลุ่มที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขและวันนี้ทนนิ่งเฉยอีกต่อไปไม่ได้ค่ะเดินหน้าเข้าร้องเรียนต่อสคบเพื่อหาทางที่จะเยียวยากับลูกค้าที่ถูกผลกระทบจากคุณภาพรถที่มีปัญหาค่ะ ติดตามรายงานจากคุณวรลักษณ์อิสรางกูลณอยุธยาค่ะ
ลูกค้ารถเชฟโรเลตรุ่นครูซหลายรายที่เคยร้องเรียนต่อสื่อมวลชนเมื่อ 2 เดือนก่อนเกี่ยวกับปัญหาการใช้งานระบบเกียร์ รวมตัวกันอีกครั้งวันนี้เพื่อยื่นข้อร้องเรียนต่อสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบ.หลังจากการนำรถเข้าตรวจสอบที่ศูนย์บริการตามข้อเสนอของบริษัท ไม่ได้รับการชี้แจงสาเหตุความผิดปกติที่ชัดเจนและไม่สามารถตกลงเรื่องความรับผิดชอบได้
พอขับขึ้นลานจอดโรงพยาบาลรถหนูถอยหลังดีไม่มีรถตามหลังมา ไม่งั้นได้ชนกันแน่ๆ แล้วทุกวันนี้เมื่อเช้าขับมาก็กระตุกเลยอะค่ะ แล้วมันก็เสียงดังวอวก็จะดับเลยก็เลยไม่มีความมั่นใจในการใช้รถแล้ว
ใช่
ถ้าสมมุติเขาหาข้อสรุปมาได้ว่าเกียร์เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ออกแบบผิดนะคะเราโอเคยินดีแล้วคุณหาวิธีแก้ไขให้เราได้แล้วโอเคเราสามารถยินยอมที่จะให้เขาเปลี่ยนรถให้เราแต่อันนี้เขายังหาข้อสรุปไม่ได้แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงคะว่าคันใหม่มันจะไม่เป็นอีก
ครั้งแรกนี้เปลี่ยนสมองเกียร์ครั้งที่2เปลี่ยนเกียร์ทั้งลูกครั้งที่3ก็เปลี่ยนสมองเกียร์พอครั้งที่4ที่รถมีอาการแล้วเข้าไปเช็คจอดทิ้งไว้เกือบ2เดือนเนี่ย ก็เช็คกลับมาเมื่อวันเสาร์ว่าปกติ ก็ให้รถกลับมาใช้เหมือนเดิม แต่ตอนนี้ถ้าแบบขับร้อนๆนะครับก็เริ่มมีอาการวืดกลับมาเหมือนเดิม ครับ
อย่างเคสของพี่ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนรถให้ใหม่เนี่ยฮะจะโอเคไหมฮะหรือว่าต้องการ
ให้ซื้อคืนอย่างเดียวครับส่วนตัวผมก็คือไม่ต้องการใช้รถแล้วครับก็คือให้ซื้อคืน
นอกจากรถเชฟรุ่นครูซ วันนี้ยังมีเจ้าของรถเชฟรุ่นแคปติว่าอีก1คันเข้าร้องเรียนด้วยเจ้าของรถระบุว่าซื้อรถมาประมาณ1ปีครึ่งเกิดความผิดปกติที่ระบบไฟตั้งแต่ใช้งานได้10วัน และความผิดปกติแสดงอาการมากขึ้นจนไม่มั่นใจในความปลอดภัย
มาอยู่แค่ 1,310 กิโลเองก็จอดอยู่ 9 วันแล้วค่ะศูนย์ ค่ะ มีอาการคือมีรูปเครื่องยนต์โชว์หน้าปัดเราก็เอารถเข้าเลยแล้วตอนนั้นเราก็เริ่มไม่ยอมแล้วว่ารถเราเพิ่งออกมาเราจะขอเปลี่ยนรถคันใหม่คือมันหนักขึ้นจนว่าเครื่องดังถอดจนไม่เหลืออะไรเลยแล้วบอกว่าน็อตหลวม3ตัว จอดอยู่เดือนหนึ่งค่ะจอดเดือนหนึ่งเลยบอกว่าน็อตหลวม3ตัวแต่คุณรื้อไม่เหลืออะไรเลยเครื่อง
แต่ตอนนี้คือเขาไม่ยอมที่จะซื้อคืน
ใช่แล้วออกมาหนักกว่านั้นอีกออกมาได้เดือนหนึ่งหลังจากที่รื้อเครื่องหมด ดับกลางอากาศบนโทเวเลยค่ะลากกลับอีก
คือตอนนี้คิดว่า
ไม่เอาแล้วเพราะว่ามันเสี่ยงกับชีวิตเราเรามีลูกเล็กด้วย
ผู้อำนวยการกองคุ้มครองผู้บริโภคด้านฉลากรับข้อมูลปัญหาของผู้ใช้บริการรถเชฟรุ่นครูซและรุ่นแคปติว่ารวม 26 ราย ประเด็นหลักคือปัญหาด้านความปลอดภัยของรถที่เกิดจากความผิดปกติของระบบเกียร์เช่นความเร็วรอบเครื่องขึ้นสูงผิดปกติแม้ไม่ได้เหยียบคันเร่ง รถพุ่งเองและรอบความเร็วตกกระทันหัน นอกจากนั้นเป็นปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับการชำรุดของส่วนประกอบอื่นๆและปัญหาการให้บริการของศูนย์บริการ ผู้บริโภคเรียกร้องให้สคบในฐานะหน่วยงานรัฐที่มีหน้าที่ดูแลคุ้มครองสิทธิของผู้บริโภคเรียกผู้ประกอบการมาเจรจาภายใน 7 วัน หากเจรจาไม่ได้ให้ฟ้องคดีแทนผู้บริโภค และ 3 ขอให้ใช้อำนาจตามมาตรา 36 แห่งพรบคุ้มครองผู้บริโภคจัดทดสอบหรือพิสูจน์รถโดยให้ผู้ประกอบการรับผิดชอบค่าใช้จ่ายนอกจากนั้นยังขอให้คณะกรรมการออกคำสั่งห้ามขายรถรุ่นที่พบปัญหาชั่วคราวจนกว่าจะทราบผลการพิสูจน์ สุดท้ายคือขอให้คณะกรรมการมีคำสั่งให้บริษัทซื้อรถคืนหากพิสูจน์ได้ว่ารถชำรุดหรือบกพร่องจนก่อให้เกิดอันตรายถึงชีวิต
วันนี้ก็ขอรับเรื่องไว้นะคะแล้วขอพิจารณาเป็นรายบุคคลก่อนขออ่านข้อเท็จจริงของแต่ละบุคคลก่อนนะที่บอกว่าเรียกเจรจาไกล่เกลี่ยภายใน7วันเนี่ย จริงๆเรา ถ้ามันมีข้อเท็จจริงว่าคุณได้ร้องเรียนกับบริษัทไปแล้ว แล้วคุณได้คุยกับบริษัทแล้วบริษัทรับเรื่องของคุณแล้วเนี่ย เราพูดคุยกันได้ภายใน7วันแต่7วันนี้มันเร็วไปหน่อย ขอเป็นสัก15วัน นะคะขอเป็นไม่เกิน15วัน เพราะเราเองเราไม่ทราบว่าทางบริษัทรู้เรื่องพวกนี้ดีไหมถ้ารู้เรื่องพวกนี้ดีแล้วเนี่ย แล้วต่างฝ่ายต่างมีข้อมูลกันแล้ว จะคุยเร็ววันได้นะคะตรงนี้ก็ขอรับเรื่องไว้ที่ผู้บริโภคขอมาทั้งหมดขอพิจารณาไกล่เกลี่ยภายใน7วันเราจะทำให้เท่าที่เราทำได้
หัวหน้าศูนย์พิทักษ์สิทธิผู้บริโภคมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคในฐานะตัวแทนผู้ร้องเรียนมองว่า กรณีนี้มีการรวมตัวผู้เสียหายจำนวนมากที่มีปัญหาคล้ายคลึงกันและผ่านกระบวนการเจรจาพูดคุยกับผู้ประกอบการมาแล้วสคบ.ควรแก้ปัญหาอย่างตรงจุดและทันต่อสถานการณ์
สคบไม่ควรที่จะใช้มาตรการการดำเนินการตามปกติ เพราะถือว่าเรื่องนี้เป็นกรณีเฉพาะมากๆนะครับที่มีลักษณะอาการปัญหาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของระบบเกียร์ระบบเร่งคล้ายๆกัน เพราะนั้นสคบควรที่จะใช้อำนาจของตัวเองตามกฎหมายที่มีอยู่เนี่ยในการจัดตั้งจะเป็นคณะกรรมการหรือคณะทำงานเฉพาะขึ้นมาก็ได้นะฮะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเพื่อมาตรวจสอบนะครับกลไกความผิดปกติของการทำงานว่าเป็นไปตามข้อร้องเรียนหรือไม่นะครับเพื่อจะได้ผลในทางวิทยาศาสตร์ขึ้นมาในการดำเนินการต่อไปของสคบด้วย
การร้องเรียนปัญหารถเชฟรุ่นครูซเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาหลังจากผู้ใช้รถรุ่นนี้พบปัญหาเกี่ยวกับระบบเกียร์จากนั้นบริษัทเชฟโรเลตประเทศไทยนัดเจรจายื่นข้อเสนอให้เจ้าของรถนำรถเข้าตรวจสอบ และยืดอายุประกันระบบเกียร์ต่างกันไปแต่ละรายตามอาการ หลังจากตรวจสอบผู้บริโภคระบุว่าไม่ได้รับการชี้แจงสาเหตุความผิดปกติที่ชัดเจนขณะที่อาการผิดปกติยังคงเกิดขึ้นกับผู้ร้องเรียนทั้งรายเก่าและรายใหม่ ส่งผลให้หลายคนไม่มั่นใจในความปลอดภัยต้องการให้บริษัทซื้อรถคืนแต่ไม่สามารถตกลงราคาได้ ล่าสุดในจำนวนผู้ร้องเรียนมีเพียง5รายที่สามารถตกลงกับบริษัทซื้อรถคืนได้แล้วส่วนใหญ่เป็นแกนนำการร้องเรียนที่รถมีความผิดปกติค่อนข้างมากและเห็นเด่นชัด วรลักษณ์ อิสรางกูล ณ อยุธยา Thail PBS รายงาน
คุณผู้ชมคะวันนี้วันที่ 2 ของการอภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2557 นะคะยังอภิปรายกันอยู่เป็นรายมาตราวันนี้อภิปรายรายมาตราที่ 4 และ 5 นะคะโดยเฉพาะเรื่อง 5 ก็คืองบประมาณของสำนักนายกรัฐมนตรีมูลค่า 31,000 ล้านบาทค่ะ การพิจารณามาตรา 5 งบประมาณของสำนักนายกรัฐมนตรีนายสาธิตวงศ์หนองเตย สสตรังพรรคประชาธิปัตย์ตั้งข้อสังเกตงบประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ประเทศจำนวน 550 ล้านบาท รวมทั้งงบประมาณขับเคลื่อนยุทธศาสตร์รัฐบาล 500 ล้านบาท และมีงบจัดประชาสัมพันธ์ด้วยการซื้อสื่อทีวี 60 ล้านบาท และสื่อสิ่งพิมพ์ 16 ล้านบาท นายสาธิตวงศ์หนองเตยยังได้อภิปรายถึงการใช้งบประมาณเดินทางไปต่างประเทศของนายกรัฐมนตรีที่ตั้งไว้ 55 ล้านบาท และมีตารางทัวร์ปี 2557 ที่พบว่านายกรัฐมนตรีจะไปงานระดับนานาชาติเกือบทุกเดือน นายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศชี้แจงแทนนายกรัฐมนตรีว่าจำเป็นต้องเดินทางไปต่างประเทศเพื่อเรียกความเชื่อมั่นการลงทุนให้กับประเทศไทย เน้นประเทศที่มีศักยภาพและนำกลุ่มลงทุนไปด้วยเช่นปตท.ซึ่งจะลงทุนด้านถ่านหินเพื่อผลิตไฟฟ้าเพชรพลอยปลาสดและได้พานักวิจัยไปเพื่อหาความร่วมมือในการพัฒนาประเทศ จากนั้นสภาผู้แทนราษฎรลงมติผ่านความเห็นชอบตามคณะกรรมาธิการด้วยเสียงข้างมาก จากนั้นจึงอภิปรายมาตรา 6 ซึ่งเป็นงบประมาณของกระทรวงกลาโหมวงเงินกว่า 180,000 ล้านบาทโดยนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร